สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนระดับโลกเลยนะคะ ที่กระทบกระเป๋านักลงทุนอย่างเราๆท่านๆแน่นอน นั่นก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเอ่อที่ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยค่ะ เรื่องมันเริ่มมาจากการมีการโจมตีทางอากาศตอบโต้กันมา ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง อิสราเอลก็พุ่งเป้าไปที่ฐานทัพที่ตั้งนิวเคลียร์หรือแม้แต่ผู้นำทางทหารของอิหร่าน
ครับ แล้วทางอิหร่านเองก็ตอบโต้กลับด้วยขีปนาวุธด้วยโดรนต่อเนื่องเลยครับ
คำถามที่คาใจนักลงทุนตอนนี้เลยก็คือ ถ้ามันลุกลามไปมากกว่านี้จริง ๆ เนี่ย พวกสินทรัพย์หลักๆ อย่างน้ำมัน ทองคำ หุ้น พันธบัตร หรือว่าคริปโตเอ่อตัวไหนจะไปต่อ ตัวไหนจะน่าเป็นห่วง วันนี้เรามาเจาะลึกหาคำตอบกันค่ะ
ครับ คือประเด็นที่น่ากังวลมากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ทุกคนจับตามองก็คือ โอกาสที่ช่องแคบฮอร์มุสนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันดิบที่สำคัญมากของโลก สัดส่วนนี่คือเอ่อกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก
ใช่ครับ ถ้าเกิดถูกปิดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกนี่รุนแรงแน่นอน มีการประเมินกันว่าราคาน้ำมันดิบอาจจะพุ่งไปถึง ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลย
โห ร้อยสามสิบดอลลาร์
ซึ่งแน่นอนมันก็จะลามไปกระทบค่าขนส่ง ราคาสินค้า แล้วก็ดันเงินเฟ้อทั่วโลกให้สูงขึ้นไปอีก อันนี้คือเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สินทรัพย์ตัวแรกที่มักจะเป็นดาวเด่นเสมอเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ น้ำมันค่ะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นี่พุ่งขึ้นแรงจริง ๆ นะคะ เห็นว่า เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยในสัปดาห์เดียวหลังเริ่มมีการโจมตีกัน
ใช่ครับ ขึ้นเร็วมาก
แล้วที่คาดการณ์กันว่าอาจจะไปถึงร้อยหรือ ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อ นี่ก็ดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มพลังงานก็เลยได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆเลย หุ้นอย่าง Exxon Mobil Chevron หรือกองทุนรวมพลังงานอย่าง เอ็กซ์ แอล อี นะครับ ที่ลงทุนในหุ้นพลังงานใหญ่ ๆ ในสหรัฐเนี่ย ต่างก็ปรับตัวขึ้นกันหมด
อือหือ
กลยุทธ์ช่วงนี้ก็คืออาจจะลองพิจารณาเพิ่มสัดส่วนลงทุนในกลุ่มพลังงานเข้าไปในพอร์ตดูสักประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะเลือกลงทุนผ่านกองทุนที่เน้นพลังงานหรือสินค้าโภคภัณฑ์โดยตรงไปเลยก็ได้ครับ เพื่อเกาะกระแสราคาน้ำมันที่สูงขึ้น
ค่ะ จากน้ำมันที่ร้อนแรงมากๆ มาดูสินทรัพย์หลบภัยสุดคลาสสิกกันบ้าง ทองคำค่ะ เห็นว่าราคาขึ้นไปสูงมากเหมือนกัน แต่ล่าสุดเหมือนจะเริ่มมีแกว่งๆลงมาบ้างแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ราคาทองคำนี่พุ่งไปแตะ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์จริงครับช่วงก่อนหน้า แต่ว่าพอช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการขายทำกำไรหรือ profit booking นะครับ หลังจากราคาขึ้นไปทำจุดสูง